ทุกคนวันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปนะคะหัวข้อนะคะ random ที่ว่า สารด่วนจากจักรวาลถึงคุณนะคะ ต้องทำสิ่งใดถึงจะสามารถปลดล็อกสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของคุณได้นะคะ วันนี้หมอไอก็มาถ่ายคลิปนะคะ หน้าเทวรูปองค์เทพที่บ้านของหมอไอนะคะ ที่หมอไอบูชาอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ท่านนะคะก็อยากให้คุณนะคะ ใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ มีไพ่ The Hierophant มาเป็นไพ่พระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าอะไรก็ตามนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นอดีตนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณนั้นลืมมันไปนะคะ ท่านบอกว่า ท่านมองเห็นถึงความเจ็บปวดในอดีตของคุณที่มันผ่านมา ถ้าในอดีตนั้นคุณเคยมีความรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดมากๆเลยกับในเหตุการณ์ที่ผ่านมา ท่านบอกว่าอยากให้คุณนะคะ เดินหน้าและอยู่กับปัจจุบัน ท่านบอกว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะเคยเจ็บปวดหรือว่าผิดหวังเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหมดอยู่ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่มันปิดกั้นโชคลาภหรือว่าปิดกั้นความโชคดีของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่คิดลบนะคะ ท่านบอกว่าอยากให้คุณเนี่ยเป็นแบบ Wheel of Fortune ก็คืออยากให้คุณเดินไปข้างหน้า และอยู่กับปัจจุบันจงใช้ชีวิตเพื่อการเติบโตไปข้างหน้า ขอให้คุณจงเดินไปข้างหน้ากงล้อแห่งโชคชะตาได